ฟิลเตอร์ให้ป่ะ
มากินข้าวจ้า มื้อนี้มีลาบ
ฮ้อน ผักกันจอง ผักกาดน้อย อืม มื้อนี้กินอาหารสิงโตแซ่บ
มาจ้า แซ่บๆยั่วๆเด้อ
เป็น ออกไป ถ้ามันจะอ้วกถ้าอ้วกใส่บ้านนะ
ๆผักกันจอง ผักกาดน้อย อืม มื้อนี้กินอาหารสิงโตแซ่บๆมื้อนี้ต้มปิดเลย
มีสมผักจ้า มามามากินน้ำกัน
ไป
มีสมผักจ้า มามามากินน้ำกัน
ไป
มาเด้ออย่างแซ่บเลย ลาบแห้งๆจ้าแซ่บๆมีต้ม ต้มขม ต้มขมยั่วๆแล้วก็มีสมผักจ้า มาเด้ออย่างแซ่บเลย
อืม มันจันทร์ อืม มันจันทร์ สมผักจ้า มื้อนี้สมปิดเลย อืม มันจันทร์
มีสมผักจ้า มามามากินน้ำกัน
ไป
สมผักกาดหินล่ะ คั่นเมื่อวานเนี่ย แป๊บ มาจ้า ยั่วๆมาเด้อแซ่บๆน้ำกัน
คึดอยากกะสิแซ่บ ฮ้อน มื้อนี้สมปิดเลย
มากินข้าวจ้า มื้อนี้มีลาบ
ไม่ลงเลยบ้าน
มาจ้ามา
มาจ้า
ไม่เป็นไร
แซ่บๆยั่วๆเด้อ
เป็น ออกไป ถ้ามันจะอ้วกถ้าอ้วกใส่บ้านนะ
แป๊บ มาจ้า ยั่วๆมาเด้อแซ่บๆน้ำกัน
สมผักจ้า
ลาบแห้งๆจ้าแซ่บๆมีต้ม ต้มขม ต้มขมยั่วๆแล้วก็มีสมผักจ้า มีสมผักจ้ามามามากินน้ำกัน
ไป
ไม่ลงเลยบ้าน
มาจ้ามา
ลาบแห้งๆจ้าแซ่บๆมีต้ม ต้มขม ต้มขมยั่วๆแล้วก็มีสมผักจ้า มีสมผักจ้ามามามากินน้ำกัน
ไป
ฮ้อน มื้อนี้ต้มปิดเลย
ไม่ลงเลยบ้าน
มาจ้ามา
แป๊บ มาจ้า ยั่วๆมาเด้อแซ่บๆน้ำกัน มีสมผักจ้ามามามากินน้ำกัน
ไป
ไม่ลงเลยบ้าน
มาจ้ามา ฮ้อน ฮ้อน สมผักจ้า ผักกั้นจอง ผักกาดน้อย อืม มื้อนี้กินอาหารสิงโตแซ่บๆผักกั้นจอง ผักกาดน้อย อืม มื้อนี้กินอาหารสิงโตแซ่บๆ คิดอยากกะสิแซ่บ